ตอนที่ 1154 เมื่อแพทย์ที่ดูแลในห้องฉุกเฉินหมายเลขหนึ่งเห็นอาจารย์ Yuan Chengcai ยืนขึ้นด้วยความตกใจเขาอดไม่ได้ที่จะเครียดขึ้นและมีแววสับสนในดวงตาของเขา เป็นอย่างไรบ้างดูเหมือนจะมีความกังวลใจและความกลัวบนใบหน้าของยูอันชาวเป็นไปได้ไหมที่คนเหล่านี้บุกเข้ามากระทันหันโดยเฉพาะชายหนุ่มคนสุดท้ายที่เต็มไปด้วยความเกลียดชังเข้ามาและทำให้ยูอันชาวตกใจ แพทย์ที่ดูแลในห้องฉุกเฉินหมายเลขหนึ่งก็เงยหน้าขึ้นมองเจียงเฟิงในเวลานี้เขาเห็นว่ายังมีคราบเลือดอยู่บนร่างกายของเจียงเฟิงและยืนยันความคิดที่เพิ่งผุดขึ้นในใจของเขาทันทีก็แค่หาเรื่องตาย คุณกล้าดียังไงที่ทำให้ยูอันชาวกลัว หากยูอันชาวโกรธพวกเขาอนาคตของพวกเขาในโรงพยาบาลก็จะจบลงคุณต้องรู้ว่าแม้ว่าโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยจงยวนเทียนเหรินจะใหญ่มากแต่ก็เป็นโรงพยาบาลเอกชนนายน้อยหยวนอย่ากลัวไปเลยคุณยังทำอะไรอยู่ ทำไมคุณไม่ขับไล่ขยะนี้และขยะทั้งหมดรอบตัวเขาทันทีเพื่ออวดต่อหน้าของ Yuan Chengcai แพทย์ประจำห้องฉุกเฉินหมายเลขหนึ่งตะโกนเสียงดังและถึงกับพับแขนเสื้อขึ้นพร้อมที่จะทำเองเมื่อเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์คนอื่นๆในห้องฉุกเฉินเห็นสิ่งนี้พวกเขาก็ตื่นขึ้นจากความฝันในทันทีและเกือบทั้งหมดคาดเดาคล้ายกับแพทย์ที่ดูแลอยู่ในใจ พวกเขาโกรธมากเมื่อได้ยินเสียงและพวกเขาทั้งหมดก็พุ่งเข้าหาเจียงเฟิงโดยตรงตะคอกคุณกำลังพูดถึงอะไรคุณกล้าที่จะผลักคุณเจียงออกไปหรือคุณกำลังมองหาความตาย คุณกำลังมองหาความตายด้วยตัวเองอย่าลากฉันเจียงคุณเจียงฉันไม่รู้จริงๆเป็นสมาชิกในครอบครัวของคุณนี่โรงพยาบาลนี้ด้วยมันไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับฉันแล้วอะไร คุณต้องการทำอะไรแค่บอกฉัน ตราบใดที่ฉัน Yuan Chengcai ทำได้ฉันจะไม่พูดอะไรสักคำในขณะนี้ Yuan Chengcai ที่เพิ่งตื่นจากความตกใจและหวาดกลัวเฉิงกายเมื่อเขาได้ยินแพทย์ที่เข้าร่วมพูดร่างกายของเขาก็สั่นอีกครั้ง เสียงของเขาแหลมเล็กน้อยในขณะนี้และร่างกายของเขาสั่นมากจริงๆคนเหล่านี้กำลังพูดถึงอะไรไล่ล่าเจียงเฟิง พวกเขาบ้าหรือเปล่า พวกเขาติดพันกับความตายจริงหรือ เหตุผลที่ Yuan Chengcai ปรากฏตัวในโรงพยาบาลในขณะนี้มีบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับการที่เขาขับรถและดื่ม แต่เหตุผลหลักที่ทำให้เขาเข้าโรงพยาบาลไม่ได้ดื่ม นั่นเป็นเพราะเขาได้รับโทรศัพท์จากครอบครัวของเขาในขณะที่เขากำลังขับรถ และสมาชิกในครอบครัวทางโทรศัพท์ก็ส่งข้อความว่าเขาอยู่ในเมืองจงหยวน ดังนั้นอย่ารุกรานใคร คนนี้คือเจียงเฟิง ตระกูลเจ้าในเมืองแฮงูถูกชายชื่อเจียงเฟิงทำลายล้างในวันเดียว ตระกูลเจ้าหนึ่งในสี่ตระกูลใหญ่ในเมืองแฮงูซึ่งเป็นตระกูลที่ใหญ่ที่สุดพังทลายลงภายในหนึ่งวันและหายไปในกองเถ้าถ่าน เจ้าฮงเฟผู้สืบทอดตระกูลเจ้าถูกทำร้ายจนเสียชีวิตทันทีปรมาจารย์ของตระกูลเจ้าถูกยกเลิกและเสียชีวิตในวันเดียวกัน บุคลากรหลักและผู้บริหารระดับสูงของตระกูลเจ้าทั้งหมดถูกพรากไปโดยผู้เกี่ยวข้อง หน่วยงาน ตามข่าวลือคนกว่าครึ่งที่ถูกนำตัวไปต้องใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ในคุก เขามาจากเมืองแฮงูและเขาเป็นทายาทของตระกูลยูอันซึ่งเป็นหนึ่งในสี่ตระกูลที่ยิ่งใหญ่ในเมืองแฮงูในฐานะทายาทของครอบครัวเขารู้ดีว่าตระกูลเจ้านั้นน่ากลัวเพียงใด เขารู้ดีว่าเหตุใดสมาชิกในครอบครัวจึงโทรหาเขา เป็นเพราะเขาตกใจเกินไปเมื่อได้ยินข่าวว่าเขามึนงงไปชั่วขณะและเพราะเขาดื่มไวน์เขาจึงชนเข้ากับราวบันไดข้างถนน แต่เขาไม่เคยฝันว่าหลังจากรถชนและเข้าโรงพยาบาล เขาจะได้พบกับเจียงเฟิงที่เพิ่งกลับมาที่เมืองจงยวนโดยตรงหลังจากทำลายตระกูลเจ้า และในกรณีนี้ Yuan Chengcai ตัวสั่นหวาดกลัวและรู้สึกเหมือนจะร้องไห้โดยไม่มีน้ำตา บทที่ 1155 สังหารพระเจ้าตอนที่ Yuan Chengcai อยู่ในโรงพยาบาลเขาได้ดูวิดีโอจากที่บ้านของเขาแล้ว เขาได้เห็นการปรากฏตัวของเจียงเฟิงในวิดีโอและเขายังได้เห็นการระเบิดที่น่ากลัวของเจียงเฟิงต่อท้องฟ้าในวิดีโอ หมอและพยาบาลเหล่านี้กำลังทำอะไรอยู่ในโรงพยาบาลต่อหน้าเทพสังหารคนนี้ นี่คือความตายที่เกี้ยวพาราสี Yuan Chengcai วิ่งไปหาเจียงเฟิงตัวสั่นหัวของเขาเกือบจะงอไปที่ท้องของเขาและรอยยิ้มบนใบหน้าของเขาเกือบจะประจบสอพลอในขณะนี้กา แพทย์ที่ดูแลในห้องฉุกเฉินหมายเลขหนึ่งแข็งตัวเมื่อเห็นฉากนี้ร่างกายของเขาแข็งก่อนจากนั้นจิตใจของเขาก็ว่างเปล่าราวกับระเบิดในตอนนี้เขาลืมความเจ็บปวดจากการเผาไหม้บนใบหน้าไปแล้วด้วยซ้ำเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์คนอื่นๆก็ตกตะลึงเช่นกันในเวลานี้เกิดอะไรขึ้นที่นี่ ในขณะนี้ยูอันเชาซึ่งพวกเขาต้องการที่จะปีนขึ้นไปอย่างสิ้นหวังคุกเข่าลงตรงไปยังบุคคลที่พวกเขาเพิ่งขับไล่ด้วยความดูถูกเหยียดหยาม ทันใดนั้นพวกเขาก็รู้สึกถึงความเย็นเยือกพวกเขาไม่ได้โง่ บุคคลที่แม้แต่ยูอันเชายังกลัวนั้นจะต้องเป็นผู้ดำรงอยู่ที่ท้าทายสวรรค์ซึ่งพวกเขาไม่สามารถยั่วยุได้เลยและพวกเขาไม่ควรยั่วยุพวกเขาเลยแม้แต่น้อยความกลัวในใจของพวกเขาก็ระเบิดขึ้นในขณะนี้ จะมีอะไรเกิดขึ้นไหม เป็นเวลาหลายปีที่พวกเขาเคยชินกับการดูถูกผู้คนด้วยสายตาสุนัขและพวกเขาไม่เคยเจอสถานการณ์เช่นนี้มาก่อนพวกเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะจัดการกับมันอย่างไรเจียงคุณเจียงเป็น คนต่ำต้อยตาหมาและเขาไม่ใช่คนดีในแวบแรกไม่ต้องกังวลฉันจะให้คำอธิบายแก่คุณ ยูอันเฉิงกายเห็นว่าความเป็นปรปักษ์ในร่างกายของเจียงเฟิงไม่ได้หายไปแม้แต่น้อยและคิดว่าเจียงเฟิงยังคงโกรธเพราะเหตุการณ์นี้เขามองดูใบหน้าเย็นชาของเจียงเฟิงและเขาก็กลัวจนปัญญา ตระกูลเจ้าเพิ่งถูกทำลายหากตระกูลหยวนมีส่วนเกี่ยวข้องเพราะเหตุการณ์ในวันนี้มันจะเป็นหายนะโดยไม่มีเหตุผลยูอันเฉิงกายไม่กล้าแม้แต่จะจินตนาการถึงผลที่ตามมาอันเลวร้ายอะไร ยูอันเฉิงกายเปิดปากของเขาในขณะนี้แพทย์ที่เข้าร่วมในห้องฉุกเฉินหมายเลขหนึ่งรู้สึกราวกับว่าเขาถูกสายฟ้าฟาดจากสีน้ำเงินตอนนี้เขารู้สึกหวาดกลัวอย่างมากสอบสวนอย่างละเอียด แพทย์อย่างเขาจะยืนหยัดต่อสู้กับการสอบสวนอย่างละเอียดได้อย่างไร มีเพียงเขาเท่านั้นที่รู้ว่าเขาได้รับอั่งเปากี่ซองยาที่เขาแอบใช้ในทางที่ผิดและยาปลอมที่เขาสมรู้ร่วมคิดด้วยกี่ปี ถ้าเขาสอบสวนอย่างละเอียดจริงๆล่ะก็เสร็จแน่เจียงเฟิงคนนี้คือใคร มันใช้เวลาไม่ถึง5 วินาทีตั้งแต่คนคนนี้ปรากฏตัวและเขาก็ไม่ได้พูดอะไรสักคำพวกเขาทั้งหมดจะถูกกวาดล้างในพริบตา อัศเจรีใบหน้าของเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์คนอื่นๆก็เปลี่ยนไปในขณะนี้และความกลัวและความสยองขวัญไม่รู้จบก็ปะทุออกมาในดวงตาของพวกเขาในโรงพยาบาลเอกชนแห่งนี้มีบั้นท้ายที่สะอาดกี่คนตะคอก แม้แต่เจ้าหน้าที่ทางการแพทย์ที่ขี้ขลาดเพียงไม่กี่คนก็ยังเป็นอัมพาตกับพื้นด้วยความตกใจ บทที่ 1156 ในห้องปรึกษาหมายเลขหนึ่งเกิดความเงียบขึ้นทันทีหวด ในขณะนี้กองอี้อิงเก้กองลิ่งชานลูโอยูเฟงและกองดงกูโอไม่ได้ตระหนักถึงตอนที่เจียงเฟงเพิ่งปรากฏตัวแต่ตอนนี้พวกเขาก็ฟื้นตัวได้ในขณะนี้ ทั้งหมดนี้ดูเหมือนจะใช้เวลานานแต่ใช้เวลาเพียง5 วินาทีเท่านั้น ดวงตาของกองอี้อิงเก้เปลี่ยนเป็นสีแดงในทันทีหัวใจของเธอตกตะลึงในขณะนี้เธอผู้ซึ่งเย็นชาอยู่เสมอมีความต้องการอย่างแรงกล้าที่จะกระโดดเข้าสู่อ้อมแขนของเจียงเฟงโดยตรง นี่เป็นครั้งแรกที่กองอี้อิงเก้รู้สึกรุนแรงจนเธอตกหลุมรักชายคนนี้โดยไม่รู้ว่าเมื่อไหร่และยังได้พัฒนาพึ่งพาชายคนนี้อย่างมากอยู่กับผู้ชายคนนี้เธอจะรู้สึกว่าโลกนี้ปลอดภัย หวด เจียงเฟงก้าวไปข้างหน้าและกอดกองอี้อิงเก้ต่อหน้าทุกคนเจียงเฟงไม่แม้แต่จะมองไปที่ยูอันเฉิงกายและเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์ที่หวาดกลัวในห้องฉุกเฉินฉันขอโทษฉันมาสาย เจียงเฟิงพูดเบาๆความเป็นปรปักษ์และเจตนาฆ่าในใจของเขาถูกระงับทันทีที่เขากอดกองอี้อิงเก้กองอี้อิงเก้ทนไม่ได้อีกต่อไปน้ำตาเอ่อคลอในดวงตาของเธอซึ่งเย็นชามาตลอด คุณยังงุนงงทำอะไรอยู่ทำไมคุณไม่ออกจากห้องฉุกเฉินหมายเลขหนึ่งเมื่อเห็นสิ่งนี้ยูอันเฉิงกายหันหลังกลับและมองไปที่เจ้าหน้าที่ทางการแพทย์ที่ตกตะลึงและหวาดกลัวในห้องฉุกเฉิน บางคนต้องการร้องขอความเมตตาแต่ยูอันเฉิงกายขัดจังหวะเขาโดยตรงด้วยสายตาที่เคร่งขรึมอย่างยิ่งในขณะนี้เขาซึ่งร่างกายบวมเจ๋อได้แสดงความสามารถในการปรับตัวของทายาทตระกูลใหญ่จริงๆหลังจากกำจัดคนออกไปแล้วเขาก็โทรหาผู้อำนวยการโรงพยาบาลทันทีและถามผู้เชี่ยวชาญระดับสูงหลายคนในโรงพยาบาลโดยตรงที่กลับบ้านแล้วเพื่อกลับไปโรงพยาบาลทันทีเพื่อวินิจฉัยและรักษากองดงกูโอและลูโอยูเฟง ชวัดเฉวียนหลังจากที่ยูอันเฉิงไกวางสายเสร็จโทรศัพท์ในกระเป๋าของเจียงเฟงก็ดังขึ้นกองอี้อิงเก้หันเจียงเฟงออกเบาๆเมื่อได้ยินเสียงเจียงเฟงหยิบทิชชู่ออกมาเช็ดน้ำตาของกองอี้อิงเก้ ก่อนแล้วจึงเชื่อมต่อโทรศัพท์ ฝ่าบาทตำแหน่งของหยางเวนบิ้งได้รับการระบุแล้วและเราได้รีบไปยังตำแหน่งของเขาแล้วเสียงของขิ้นฉีองออกมาอย่างรวดเร็วจากโทรศัพท์ ทันทีที่เจียงเฟงสั่งก่อนหน้านี้ขิ้นฉีองใช้พลังงานทั้งหมดที่เมืองจงยวนสามารถใช้โดยตรงและกำหนดตำแหน่งของหยางเวนบิ้งโดยตรงตั้งแต่แรกระวังตายฉันจะไปที่นั่นทันที เจียงเฟิงได้ยินเสียงเจตนาฆ่าที่น่ากลัวและความเป็นปรปักษ์ที่เพิ่งถูกระงับในร่างกายของเขาก็ระเบิดขึ้นด้วยความหวาดกลัวในขณะนี้แต่แล้วเจียงเฟิงก็ระงับเจตนาฆ่าอย่างแน่นหนา เจียงเฟิงหันศีรษะของเขาทันใดมองไปที่ Yuan Chengcai และพูดว่าคุณรู้จักฉันคุณเป็นใคร อัญญประกาศคู่ฉันรู้ฉันเคยดูวิดีโอนี้แล้วอะไรล่ะคุณสามารถบอกฉันโดยตรงได้หากคุณมีอะไรจะทำคุณแค่ปฏิบัติต่อฉันเหมือนเป็นของคุณเองและฉัน Yuan Chengcai สามารถเชื่อถือได้อย่างแน่นอน ร่างกายของ Yuan Chengcai สั่นอีกครั้งแล้วเปิดปากของคุณอย่างรวดเร็วเมื่อถึงเวลาช่วยชีวิต Yuan Chengcai ไม่เคยคลุมเครือ เตรียมแพทย์ที่ดีที่สุดสำหรับการรักษาทันทีถ้าคุณให้ฉันดูฉากก่อนหน้าอีกครั้งคุณควรรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เจตนาฆ่าที่ถูกระงับของเจียงเฟิงกำลังก่อตัวขึ้นในใจของเขาในเวลานี้เจียงเฟิง ไม่ต้องการเสียอีกสักครั้ง มังกรมีเกล็ดกลับด้านถ้าคุณสัมผัสคุณจะฆ่ามันเกล็ดย้อนกลับทั้งสองถูกสัมผัสภายใน1 วันและเจตนาฆ่าที่ถูกเก็บกดไว้ในใจของเจียงเฟิงได้ระเบิดออกจนสุดขีดแล้ว ใช่ฉันรู้ไม่ต้องกังวลฉันจะจัดการให้ถ้าคุณมีอะไรทำไปทำเถอะแล้วปล่อยให้เป็นหน้าที่ของฉัน Yuan Chengcai กล่าวอีกครั้งด้วยความทึ่ง เมื่อเห็นเจียงเฟิงพูดกองอี้อิงเก้ก็เดาอะไรบางอย่างได้ทันทีหลังจากอยู่กับเจียงเฟิงมานานเธอรีบพูดว่าเจียงเฟิงคุณต้องไม่หุนหันพลันแล่นเกี่ยวกับเรื่องนี้ หยางเวนบินเป็นพี่ชายของคุณ ในระหว่างการปะทะกันครั้งก่อนกองอี้อิงเก้ได้เรียนรู้ว่าชายคนนี้มาจากตระกูลหยางในเมืองหลวงของจักรวรรดิและเป็นพี่ชายคนโตของเจียงเฟิงในเมืองหลวงของจักรวรรดิด้วย